เออมา
เอออย่างนี้เราตีทีมเดียวกันได้ไหมครับ
ตีได้
ได้
ได้ได้
ได้
แล้วเราจะตีทีมตัวเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวตีตี
แล้วเราจะตีทีมตัวเองทำไม
ตี
คือไข่เจียวไม่ได้ไม่ได้กลัวอะไรไข่เจียวกลัวทีมตัวเองทำร้ายไข่เจียว
ไม่ทำหรอ
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
ไม่มี
โอ้โห
โอ้โหหาเป็ดกันทุกตัวมา
ไม่มี
โอ้ยมีระเบิดด้วย
เออ
เฮ้ย
มามามาเดี๋ยวรอนอยู่ขอบขอบกันอยู่ขอบกัน
เฮ้ยมูระวัง มูระวัง
อยู่กันไข่เจียว
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แรนดอมคิก
ใส่นัว
เอ้ยจับไข่เจียวทำไมวะ
นัว
เออ
อย่าอย่า
โอ้โห
อุ้ย
นี่นะ
ยะยะ
อย่า อย่าอย่าเล่นดอมคิกใส่มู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 พยายามจับกระทะอยู่
<laughs> พี่โยนเดียว
ไม่ทันเห็นเลย
อย่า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 
โยนไปดิ
จิก
อย่า
จิก
อย่า
นี่เป็ดเนาะเป็ดเนาะ
โอ๊ย อย่า อย่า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 
เอ้ยอย่าทำไข่เจียวอย่าทำไข่
ยะยะยะ
เจียวอย่า
โอ้อ้าว
เป็ด
เอาไหม
อย่า
อามีเขาระวัง
เข้าไปโยเข้าไปโยพี่โอ้ยขอบคุณนะ
นี่นะนี่นี่ โอ้โหผมทองอ่ะ
ไอ้
เหลือโมมูเฉย
พี่มุกเป็นเป็ด
ไอ้ไม่ทัน
เย่
หนาวมันหนาว
มูซัดผมลงไปด้วย
เออ
อ่ะอ่ะ
แรนดอมคิก
โอ๊ย
โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ขอโทษตอนใส่ดูกันซะแล้ว
ไม่เสียสละชัยชนะไม่เกิดอ่ะ
เดี๋ยวนี่พี่เอง
โอเคได้ได้ได้
อ๋อ
จิกจิกจิกไม่จิก
โอ้ยโอ้ย
จิกโดนทีมเดียวกันอีกแล้ว
เออ
โอ้ย
เอา
โอ้ย
แรนดอม เดี๋ยวเดี๋ยวเบรกก่อนเบรกก่อนเบรกก่อน
ดมคิก
โอ้ย
แรนดอม
โอ้ย
คิกโอ้โหเต็มเต็มเลย แรนดอมคิก
โอ้ยอีเหี้ย
พี่มูพี่มู
ปล่อยปล่อย
โอเคไปแล้วไปแล้ว
โอ้ย เป็ด
แล้ว
ไม่เอาให้มันเลย
แล้วไม่ใช่
เดี๋ยวมันบั๊กเหรอมันบั๊กเหรอ
อ้าว
ไข่เจียวไข่เจียว
ไข่
ไข่เจียว
ไข่เจียวโดนเพื่อนร่วมทีมทำร้ายร่างกายเขาไข่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปพี่ไปพี่ไปไป
ไข่
ยา
ไป
โอ้ย
อย่า
เออ เออ
อ้าว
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 ใช่
ใช่เหรอ
แรนดอมคิก เล็งดีๆเดี๋ยวโดนทีมเดียวกันเอาโดน
ดูดซ่วม ดูดซ่วม โอ้โห ต่อยน้องเจียวทำไม
ทีมเดียวกันด้วยนะ แรนดอม
โอ้โห
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องเจียวถือดีน้องเจียวถือดี
ชิบ
โนเกียวถือดี
เจ้าดูนี่ดิเจ้าดูนี่ดิเจ้าดูนี่
ไอ้
โอ้ยติดตูด พี่ออกให้หน่อยดิ
ไอ้เหี้ย
ของพี่
ไอ้เอาออกให้หน่อย
เจ้าของพี่เจ้าของพี่ มันคือของอ้อย
ไอ้ตาย ไข่เจียวสู้เขา
ไข่เจียวไข่เจียวขึ้นขึ้นไป
ไอ้เอา
ไม่ไข่เจียวไข่เจียวตายแล้ว
เอาไอ้ Why did you do that นะโบ
แหม
นี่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 
น
หมู
ี่
หมู
ตายแล้วตายแล้ว
อ้าว
ชิบหายแล้วโดนลุม
ตายแล้ว
you know โอ้
โอ้
อ้าวอ้าว
มู มูตายหาไปแล้ว
อ้าว
What you gonna do
เอา
ทีมเดียว
เอา
ทีมเดียวกันด้วยนะ
ทีมเดียวกันแท้ๆ
โอ้โห
อยากกินด้วย
งอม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 ไม่ให้กินไม่ให้กินไม่ให้กิน งงงงง
โอ๊ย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 รอด้วย
ง
ไปเลย
รอด้วยรอด้วย
หลับอีกแล้วกู
รอบูบูด้วยรอบูบู
งงงง
โอ้โอ้
หมูหมูหมู
ง
เอาเต็ง
หมูหลบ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 ก่อน
เต็งเราทีมเดียวกันเต็งเต็งจะมาเต็งจะมาตี
หลบก่อนหลบก่อน
โอ้ยเต็มคอห่าน
เราไม่ได้นะ เอ๊
ๆอเมะ
จิก จิก
เอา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 
จิก
โอ้ย
จิก
เอา
โอ้ยโอ้ย
เอา
ผมช่วยหน่อยไหม
โอ้ยไอ้เหี้ย
ติดติดพุงอเมะติดพุง
โอ้ยต่อย
โอ้ย
อ่ะอ่ะตกตก
โอ้ยไม่ได้เลย
โอ้ยอยากขึ้นมาไม่รู้อยากขึ้นมา
อย่าอย่าเจลอย่า
สู้เขา สู้เขาเจียว
ดูเขา
เจลอย่า
หมู
ระหว่าง beginner
องศาดี
อ๋ออ๋อเออจะตกจะตกเออจะเออเออไหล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 
ยัง โอ้ยไข่โอ้ยโอ้ย ไข่เจียวชนะแล้ว
ยัง
หมูหมูกินยาหมูกินยา หมูหมู
กินยายังไงนะ
หมู กดคลิกซ้ายค้างเดี๋ยวมันก็กินยากินยาแล้วล่องหนแล้วหลบเร็วๆติดพุง
เดี๋ยวมันเกียวจะตก
มันติดพุงอีกแล้วอ่ะ
คลิกซ้ายค้างคลิกซ้ายค้างเดินใส่ดิคลิกซ้าย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอา
เอา
เอ้าไม่นะเจียว
อ้าวอ้าว
เอา
ไม่นะ
อ้าวอ้าว
เอา
เออเกียวอยู่ที่เดิมก็ชนะอะดี
เอา เราทำไม
เอง
เฮ้ย
เอา
ติดช่องเกม
เอ้ย
จะติดพุง
เอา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 
เกียวดิ
นี่นี่นี่
เอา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 
อ้าว
เอา
เอาเอา
โอ้ยกูชอบเล่นน้ำแหละไอ้เหี้ยเนี่ย
ลื่นมื่นมื่นมื่น
มึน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 
ไข่เจียวเจียว
มื่นชื่นหลายมื่นชื่น
มึนมึน มึน
มื่น
หนาว
โอ้ยโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ไข่เจียว
ไอ้ วาย
เอา มูโดนลอยแพ
เฮ้ย
มันยิงไม่ถึงอ่ะอ่ะอ่ะ
จิก จิก
อ่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่าเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เออ เออเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
อย่ามาเลยโอ้ย
ไข่เจียวอย่ายุ่งกับไข่เจียวอย่ายุ่งกับไข่เจียวนะ
อ่า
โอ้โห
จะตาย
มูมูสิ้นแล้วนะ
ผมก็ดิ้นแล้วเหมือนกัน
เอ้ย เอ้า
อ้าว
เอ้ยอย่างอย่างอย่างไอ้ดิ้นแล้ว
อ้าวสิ้นจริงพี่อันเนี้ย
ดิ้นไปส่วนแล้วตอนเนี้ย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใส่ใส่เลยใส่เลยใส่เนื้อเจียวใส่เจียว
เดี๋ยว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 ไอ้
เดี๋ยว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 
ไอ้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 
โอ้โห อย่า โอ้โห
โอ้ย เอ๊
ยิงซ้ำศพเลย
ทำศพด้วยอ่ะ นี่มันนี่มันไอห่านของแท้
ผ่านจริงเอาโดนทีมเดียวกันผ่าน
ห่าน ห่าน
ไม่เล่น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 
ห่าน ห่าน โอ๊ย
ออกมาด้วยกันนี่ออกมาด้วยกันเอ๊ะ
ใครวะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
อามิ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 มิมิมิ
เอ๊ะ
ขึ้นไปแล้วขึ้นขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นไม่ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
โอ๊ย
อ้าวไอ้
โอ๊ย อ่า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 ตื่นสิตื่นสิเจงเจงเจงตื่นเจงตื่นเร็วตื่นเร็วตื่นตื่น
เอ้ย โอ้โห
โอ๊ยโอ๊ยไอ้เหี้ยแม่
นี่แน่นี่แน่
เออเออ
นี่แน่
เออเออเออ
ยายาโอ้โห
ไป ไป ไป
เป็ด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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็ดเดี๋ยวเป็ดเวลานอกเวลานอกเป็ดเวลานอกเป็ดเวลานอกเป็ด
ไอ้ ลง
โอ้โอ้โอ้
ไม่ไม่ไม่ไอไอห่านตัวนี้มันต้องโดน
ไอ้ห่านตอนนี้ต้องหนู
ต่อยหน่อย
อุ้ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยตีทำไมเล่าตีกันเองทำไมเล่าเจง
เออเหรอ เราเราขอโทษเราขอโทษ
เอาเอาเม
โอ้
เราตีมูมูทำไม
เราขอโทษเราขอโทษ
โอ้ย
มูมูยังไม่ตายมูมูยังไม่ตายมูมูยังไม่ตาย
โอ้ย พี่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 มึงมีสิ่งที่เรียก
เฮ้ย
มูมูยังไม่ตายมูมูยังไม่ตาย
ว่าพี่มึงไม่ถึง
โอ้โห
โอ๊ย
สู้นะคะที่แล้วมึงสู้นะ
เฮ้ย
สู้อยู่สู้อยู่
คะ
คนละหนึ่งสีป่ะ
สู้อยู่สู้อยู่
เฮ้ยลื่น กล้วยมันลื่น
ใส่นัว
มุม มุมนี้น่าจะได้มั้ง
โอ้ยเหี้ย
โอ้
ต่อยโอ้เต็มคอหาน
อ้าไก่ด้วยเหี้ยเอ้ย
เดี๋ยวเป็ดเป็ดเป็ดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห ว่ายกลับเขาไม่ได้
หมูไม่นะ
เบะ
ไม่
แล้ว
เย้
อะโถเอ๋ย <chuckles>
สภาพมันโดนทุกดอก
เอ๊ะกระต่ายเป็ดกระต่ายเป็ด
กระต่ายเป็ดครับกระต่ายเป็ด
เย่ เย่เป็ดก็เป็ด
เย้โอ้
โอ๊ยโอ๊ย
ไอ้
โอ้โอ้
โอ๊ยโอ๊ย แอะ
โอ้โห แล้วหลุดเฟรมไปเลย
<laughs>